สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ เสร็จหรือยังเรา
จับพี่ไว้เหยียบไว้
เสร็จยัง เตรียมพื้นที่เสร็จยัง เสร็จแล้ว เตรียมพื้นที่เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ พร้อมรับปูนแล้ว ว่าแต่ว่า อันนี้มันจะยันอยู่ไหมเนี่ย อยู่เหรอ อยู่บนนอกนี่เนาะ เนี่ย ต้องหามาตอกไหมตัวนี้ ตัวนี้บ่อยู่แท้อะไรเนี่ย ว้าย ไม่ได้ตอกเลยตัวนี้ไหม โอ้โห ตาย
หมาขึ้นอะไรต้องเข้าอีก
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ มันม้วนกลับ
อย่าเพิ่งปล่อยนะน้องอย่าเพิ่งปล่อยนะ อย่านะเดี๋ยวมันม้วนปิ้วไปนู่นนะ
มันไวนะ
อ่ะน้องออกมา
ปล่อยเลย
ออกมา
ปล่อยเลยเนี่ยให้มันม้วนมาหาเราดูสิ
พี่เกียรติน้องออกมา
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยว
ม้วนเลย เออออกมาออกมาข้างนอกนี่ตัวจะพลิก ไกลขึ้นออกไปเด้อตัวจะตัด
รดน้ำเรียบร้อย เอาตลบ
นอนตรงกลาง
ตลบตลบ นนดูตรงกลางนี่ เออหลุดแล้วหลุดแล้ว จับจับตรงกลางแหละ ฮึบนี่ พอดีมีคอมเมนต์ ของคนหนึ่งครับ คอมเมนต์พี่เก่งว่า ตรงนั้นน่ะ ปูนมันจะจับไหม
จับเหยียบดิ
ผมก็เลย คุยกันก็เลยเดี๋ยว งั้นก็เอาเหล็กไวเมดมาปูทับไปเลย
เอาออกมาดูก่อน
<laughs> นี่ เอาปูทับไปเลยครับตรงนั้น ยังไงจับแน่นอนทีนี้ <coughs> แต่ต้องเอาก้อนหินรองนะ
เอาเราตัดนี่เลยนะ
ตัดตรงนั้นได้เหรอตรงเสา
ให้แบ่งเข้าไป เฮ้ยมึงต้องไล่ไปก่อน ต้องไล่ไปก่อน
เออต้องเอาจอบไล่ไปก่อนดิ
ตัดก่อนที่ต้องไล่ไปก่อน
เรา เครื่องมือหากินเอง เอาไป
ไปไหนแล้วล่ะตัดไป
ระวังรถจอบโน้นจอบเอาดิ สับเลย นั่นนะสับสับสับหัวเลยนั่นนะเรา
ตัดหัวแล้วพรุ่งนี้ต้องไปแล้ว
<laughs> สับหัวเลย เราถนัดครับ โอ้นี่มันชนตรงนี้ นี่ชนเสานี่ เดินมานี่ก่อน มันชนเสา ตัดออกอันหนึ่ง อ่ะสับมาแล้วสับมา นี่ เฮ้ยท่อประปายานะเว้ย เดี๋ยวงานเข้า สับเพลินเดี๋ยวไปโดนท่อประปา
ไม่ไหวหรอ โอ้นั่นพี่โอ้ เดี๋ยวเก็บนะ
อู้ใครเอาน้ำมา
น้ำอะไรเนี่ยอู้
รดอะไรเร็วแท้นี่เลอะหมดเลย
ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยโอ้
เออ ได้เลย นี่เราทุบเลย
ต้องเจาะใส่เหล็กในรูได้ไหมได้เจาะได้อยู่ <laughs> ได้อยู่แน่นอน
เฮ้ยแค่นี้ก็อยู่แล้ว จับเป็นแผ่นแล้ว นี่ สับอย่างเดียวครับ อยู่แน่นอนทีนี้
ฝั่งนู้นนะ ลงไหม
เราตีหมุดตรงไหน
น้ำไหม ไข่แล้ว
ปูนที่สั่งมาสเต็ง210ครับ สั่งแล้ว คิวละ1,850 บาท พอไหม สเต็ง210อ่ะ บางคนก็บอกว่าใช้สเต็ง240หรือเอาแค่210ก็พอแล้วเนาะ
ไม่ใช่ทำโรงงานนะครับ
ฮะ
เราไม่ได้ทำโรงงาน
อุ้ยนี่มันก็โรงงานนะ อนาคตอะ
โอ้ย
อนาคตโรงงานเลยพี่
แก่หมดแล้วอนาคต
อนาคตมันจะเป็นโรงงาน ผลิตรถ แมคโคร ถังนู้นนะใครสนใจขายนะครับนั่นนะ5,000นะ ถัง200 ลิตร ถังลมครับตอนนั้น250 ลิตรมั้ง ถังเปล่า ได้ข่าวว่าจะไปสวีเดนบ่
ยัง
จานโอ
ยัง
เอาเมื่อกี้ก็คุยว่าจะไปสวีเดนเนาะ
เอาฉีดวัคซีนคุกก่อน
อ๋อตอนนี้เหลือกี่เข็มครับ
ทั้ง ยังไม่ได้ชักเข็มเลยครับ
<laughs> เอามา
กำลังทำเรื่อง
เดี๋ยว <coughs> ฉีดให้ก่อน เอาไหม
กำลังทำเรื่องอยู่
ทำเรื่องอะไร
ฉีดประโคนชัยเนี่ย
เอาอะไรพี่
ซิโนแวคก็มีแต่ซิโนแวค
ชิโนแวค
ไม่รู้เขาให้ฉีดอะไร
โอ้
เอ็กต้าหรือเปล่า
ระวังนะพี่ คนที่กินเหล้าแล้วชอบร้อนอ่ะเขาบอกว่าห้ามฉีด เพราะถ้าฉี
ไอ้ตาเห็นจะเป็นอะไร
ดไปแล้วมันจะทำให้ยิ่งร้อนไปใหญ่ <laughs> ผมฉีดพรุ่งนี้ครับเอสตราเข็มที่2เข็มแรกเรียบร้อย ภูมิต้านทานใช้ได้ครับเพราะว่ามีไข้ มีไข้อ่อนเพลียเขาบอกว่า ใครที่โดนฉีดแล้ว ไม่รู้สึกไม่มีปฏิกิริยาเลย ไม่ดีครับ ไม่มีภูมิต้านทาน เขาว่าอย่างนั้นนะ มาดูเข็มที่2ครับ ว่าจะเป็นยังไง เข็มที่2เขาว่าไม่เป็นไรนะ เพราะว่า มงคลซาวแกไปฉีดมาแล้วเมื่อวาน ผมถามแล้วว่าอาการเป็นไงบ้าง บอกไม่เป็นไร เพราะว่าเข็มแรกเขาฉีดเอสตรา
ไม่ถึงว่าเรา
เข็มที่2เขาก็ฉีดเอสตราครับ ของผมก็เอสตราเหมือนกันทั้งสองเลย พรุ่งนี้ก็จะไปฉีดพรุ่งนี้ครับ
เราไม่ได้ดึงขึ้นมาเห็นไหมไปดึงลงมา
ต้องมีคนขับรถให้ครับพรุ่งนี้ <coughs> โน่นครับคนขับรถให้
ให้นนท์ไปส่งว่าพี่ก็รับผมไปเช้าเหรอ
ฮะ
ให้ขี่รถไปขี่มา
อะไรนะ
ให้นนท์ไปส่งผมที่บ้าน เช้าพี่ไปรับผมก็ไปเลย
อ๋อก็ไปพร้อมกันแล้วก็ได้ต้นนี้ เดี๋ยวจะไปย้ายแมคโคร ไปพร้อมกันเลยก็ได้ มัดนี้เสร็จ
ยังไม่ได้ไล่ดับเลยเรา
หืม
เอ๊ะพรุ่งนี้ไปขับรถเลย เดี๋ยวกลับมาก่อนก็ได้
ก็ทำไมตัวนี้เป็นไปเด็ก
ก็พรุ่งนี้ก็ไอเราก็จัดการอ่ะพวกเนี้ย
มันต้องจับประดับสองคนหนึ่งคนเดียวเลย
จับดับสองคน
คนเดียวได้ไหมแล้ว
นนท์ก็อยู่ เดี๋ยวให้นนท์ช่วย
นี่ถูกหมดเลย
ก็วัดอันนั้นเลยดึงสลิงมานี่ก็ตีหมดไว้เลยเรา ตีหมดกลาง ตีตรงกลางใช่ไหม
ตีริม
ยาวมานี่เหรอ
สองอัน
ฮะ
ตีสองอันระยะ
ตีสองอันวะ
หนึ่งข้างๆ
อ๋อ
เพราะว่าเราได้ปาดจากกำแพงไปนู่น
โอ้
วันนี้ไปยืมสามเหลี่ยมมาด้วยเด้อ
สามเหลี่ยมนะ
สามเหลี่ยม ไม่ใช่สาม
นี่ผมเห็นอันนี้อะวะ พี่
อะไร ไปสามเหลี่ยม
เอาแม่งสี่เหลี่ยมเลยนี่
ไม่ได้ดอก
นี่
มันคือกัน
นี่ เอาสี่เหลี่ยมนี่เลย นี่ จับคนละข้างเลยอ่ะ สามเหลี่ยมมันน้อยไปต้องเอาสี่เหลี่ยม เนี่ยของแท้เลยนี่ เสมอเปี้ยเลยนี่ ที่จริงตัวนี้ถ้าเราตีหมุดให้มันเสมอนี่เลยมันดีนะ เนี่ย ให้เสมอพื้นไม้เลย นะครับ ช่างบ้านๆทำครับไม่ต้อง เนียนอะไรมากมายหรอก ตรงนี้จะต้องเอาหนาๆหน่อยนี่ ตรงนี้ต้องเอาดินออกเยอะๆหน่อย เพราะว่าอาศัยแมคโครเดินขึ้นมาตัวนี้เหยียบอู้ ถ้า200มายังไงก็พังครับ ไม่เหลือเนี่ย พังแน่นอน เรียบร้อยยัง ฮะ ไป เก็บของก่อนไปเนี่ย
เราเก็บไปดีเลย
<coughs> ไปย้ายรถก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกท่านครับ จันชู ทำงานเสร็จแล้วตอนนั้น เดี๋ยวจะย้ายไปลงอีกหน้างานหนึ่ง บ๊ายบายครับ